โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ไงครับ เราจะมาสอนในเรื่องของการดู entry fee และเช็คนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อสลับชื่อครับ ว่าไม่ให้ไม่ให้มันชื่อมันสลับกันนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันในเรื่องของการล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ ว่าเราจะดู entry fee ยังไง คือใบจ่ายเงินนะครับ ว่าเรามีนักกีฬากี่คน เราเล่นไปแล้วกี่คนอย่างนี้นะครับ ไปที่ Karate Event ครับผม อย่างของผมอะทีมตรงนี้ผมก็ล็อกอินเข้ามาเลยปกตินะครับ ซึ่ง ไอ ดี Password ตรงนี้ผมแนะนำว่าควรจดไว้นะครับ ซึ่งการจดจดไว้ตรงนี้เราจะสามารถทำในรูปแบบของอาบันทึกในไลน์ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็จดให้ดีเพราะว่าแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์เนี่ยมันจะเป็นการบันทึกผลการแข่งขันของเด็กไปในตัวด้วยนะครับผม โอเค ต่อไปครับขั้นตอนแรกนะครับ เราจะให้ไปดูในเรื่องของ entry fee นะครับ entry fee entry fee ตรงนี้เราสามารถเช็คได้จากอะไรบ้างครับ ก็คือเราจะเช็คตรงนี้ครับ ตามยอดเงินตรงนี้ที่เราจ่ายไปนะครับ ตรงนี้ entry fee อ่าไอตัวที่เป็นจำนวนนักกีฬาที่เราลงทะเบียนไว้ก็คือ ห้าสิบหก นะครับ ห้าสิบหก ในส่วนตรงนี้นะครับ เราจะคลิกที่ยอดเงินตรงนี้นะพอคลิกยอดเงินปุ๊บอ่านักกีฬาที่เราลงในแมตช์นี้ก็จะมาแล้วครับอ่าคนนี้ก็จะลงรุ่นนี้ ตรงนี้แหละครับให้เราตรวจสอบได้เลยครับว่าตรงนี้เพศถูกไหมชื่อถูกไหม ในส่วนนี้ผมอยากให้สังเกตนิดนึงครับว่า last name นะครับเขาจะเอา last name ขึ้นก่อนแล้วเป็น first name ซึ่งในการปริ้นใบประกาศนียบัตรเนี้ยเราจะต้องใช้เป็นแบบฟอร์มเดียวกันก็คือ last name แล้วก็ first name นะครับ แปลว่า last name ขอให้เปลี่ยนเป็นชื่อจริงครับ first name ขอให้เปลี่ยนเป็นนามสกุลนะครับ เพื่อให้เวลาออกใบประกาศออกมา โดยที่เราไม่ต้องแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งตอนนี้หลาย ๆ ทีมส่งมาตอนนี้ปิดปิดรับสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังไงถ้าจะเช็ครุ่นเช็คอะไรพวกนี้ก็ให้เช็คตามนี้ได้เลยนะครับ ว่าถ้าผิดต้องรีบแจ้งเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากกับจับฉลากไปแล้ว จะไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งรบกวนเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะอ่ะอย่างอันนี้ของผมเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ก็คือ last name ก็จะเอาเป็นชื่อจริงอยู่ข้างหน้านะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีแก้เอาวิธีปริ้นดีกว่าครับปริ้นใบตัวนี้ออกมานะครับ ก็จะมีเนี่ยสัญลักษณ์เครื่องปริ้นอยู่ด้านบนเล็ก ๆ นะครับ คลิกที่ปรินเตอร์ตรงนี้ออกมา แบบฟอร์มที่เราจะได้ก็คือตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นอีเวนท์ที่เราลงนะครับ ทีมชื่ออะไรนะครับ แล้วก็contact กับใคร อีเมลกับใคร แล้วก็พวกอินวอยใบตัวนี้นะครับ ใบกำกับพร้อมกับเลขบัญชีนะครับผม แล้วก็ใบที่ สาม ก็จะเป็นตัวยอดเงินนะครับ ยอดเงินที่ได้นะครับผม ซึ่งไอใบนี้ค่อนข้างละเอียดพอสมควรนะฮะ บอกตั้งแต่วันที่เราลง entry ว่าลงวันไหนด้วยซ้ำไปนะครับ โอเคเสร็จปั๊บเราก็กดปริ้นได้เลยนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าแก้ยังไงครับ แก้ให้ชื่อมันสลับกันอย่างนี้ โอเคนะครับ เราไปที่หน้า Sport Data ที่เดิมนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาที่ My Competitor ครับ เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นให้เรามาคลิกนะครับ อย่างสมมติคนแรกเนี่ยมันจะมี Active Active ก็คือนักกีฬาคนนี้เราเราเปิดให้ลงแข่งได้นะครับ เราจะมาที่ Edit ครับ ในส่วนตรงนี้ Edit ตรงนี้หากเราคลิกที่ Edit ปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาข้อมูลตรงนี้ สมมติชื่อเราสลับกันนะครับ เราก็เปลี่ยนไปนะครับ เราก็เอาแค่สลับกันแค่นี้นะครับผม ซึ่งในส่วนตรงนี้ให้สลับกันอย่างที่ผมทำเนี่ยก็คือเลาะแค่เอานามสกุลขึ้นมาอยู่ด้านล่าง เอาชื่อจริงลงมาอยู่ด้านบนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมสลับกลับก่อนนะครับ จริงๆมันถูกอยู่แล้วครับผม นามสกุลเอาให้อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ชื่อจริงเอาให้อยู่ข้างล่างนะครับผม แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ เราจะตรวจตามบัตรประชาชนทุกคนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราทางเราจะทยอยทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ได้ครึ่งหนึ่งละนะครับ เหลืออีกหลายๆทีมที่ยังไม่ส่งมา คราวนี้ครับให้อัปเดต อัปเดต อันนี้เป็นเป็นไปได้พยายามอัปเดตในส่วนของ Picture ในส่วนตรงนี้นะครับ ในรูปของรูปนักกีฬานะครับ อัปเดตให้ได้ทุกคน เพราะว่ามันสามารถใช้ได้ยันกีฬาชิงแชมป์ประเทศในกีฬาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Thailand Open นะครับ หรือแมตช์ต่างๆที่ภายในประเทศจัดนะครับ เราสามารถใช้ชื่อเดิมในการลงทะเบียนซ้ำได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องกรอกใหม่ เราแค่ไป add event ตรง my entry ตรงนี้แค่นั้นนะครับ ซึ่งคราวนี้เรามาดูครับใน my entry ตอนนี้จะขึ้นเป็นยังไงครับ ตอนนี้ใน my entry เนี่ยก็จะไม่มีช่องทางการลงทะเบียนให้แล้วนะครับ ไม่มีช่องทางการลงทะเบียนแล้ว แต่เราสามารถเช็ครุ่นได้ครับว่าตอนนี้มีกี่รุ่นกี่คนนะครับ เรามาที่ statistic ตรงนี้ครับ เราก็จะเช็คได้ครับว่าแต่ละรุ่นตอนนี้มันมีรุ่นอะไรบ้างครับ แต่ละรุ่นมีเนี่ยอันเนี้ยเช็คตามยิมครับอัสสัมชัญลงกี่คน บอยยิมลงกี่คนอย่างนี้ เราสามารถเช็คตามนี้ได้ หรือเราจะเช็ครายรุ่นก็ได้ครับ เช็ครายรุ่นเลยก็คือคอมพิวเตอร์เราเพื่อวางแผนในการจัดการวางแผนการแข่งขันของของนักกีฬา กาตาร์มีกี่คนครับ อะไรประมาณนี้อ่ะ อันเนี้ยต่อสู้บุคคลชายนะครับ มี สิบเก้า คน ต่อสู้บุคคลชาย แปดถึงเก้า มี ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ แต่ถ้าใครจะวางแผนกาตาร์ผมแนะนำนะครับ ให้มาตรงนี้นะครับ ท่ารำท่ารำบุคคลนะครับ อ่ะ ยี่สิบเจ็ด คน ถ้า ยี่สิบเจ็ด คนเราจะวางแผนในการรำท่ากี่ท่านะครับ ซึ่งในนี้มันมีตารางบอกให้แล้วนะครับ แต่การที่เรามาดูก่อนตรงนี้เพื่อเตรียมที่เพื่อเตรียมเตรียมท่าให้เด็กรำนะครับผม ซึ่งในปีนี้นะครับเราใช้ระบบการจัดการแข่งขันโดยใช้ Sport Data แบบ Full Option นะครับ ซึ่งต้องขอบคุณหลาย ๆ ท่านนะครับที่ในการร่วมมือในการฝ่าไปให้ได้นะครับ ในขณะเดียวกันที่เราได้ใช้เทคโนโลยีเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้ต่อไปครับเรามาดู number of entry นะครับ number of entry ตรงนี้ก็คือมันเหมือนกับว่าในเนี่ยแต่ละยิมแต่ละยิมเนี่ยส่งกี่ entry อันนี้เราสามารถเช็คได้นะครับ ตรวจสอบได้โอเคนะครับในระบบโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแก้ไขชื่อก็อย่าลืมกันนะครับทุกคนส่วนถ้าได้เหรียญแล้วจริงๆนะครับ ให้มาดูตรงนี้ครับ เราสามารถปริ้นใบได้เหรียญได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ไอตัว list ตรงนี้ครับ กด result ตรงนี้ได้เลย ตอนนี้ผลมันยังไม่มานะครับ แต่ถ้ามาแล้วมันก็จะมี category นี้ได้ rank นี้นะครับ แล้วก็ได้เหรียญนี้นะครับ ประเทศอะไรนะครับ เราสามารถปริ้นในนี้ได้เลย โดยที่อาจจะไม่ได้เอาจากสนามจากผมนะครับ แล้วก็แต่มาปริ้นในระบบได้เลย นี่คือข้อดีของมันครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ